สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้แนะนำหูฟังบลูทูธ อีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ จากแบรนด์ Soundpeats นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาในรุ่นนี้นะครับ เป็น Free 2 Classic นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหูฟัง ไร้สายนะครับ ระบบ TWS เป็นน้องเล็กของทาง Soundpeats เขานะ คือน่าจะเป็นรุ่นที่มีราคาจำหน่ายถูกที่สุดนะครับ เรามาดูว่ามันดียังไง นะครับ กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Soundpeats Free 2 Classic ก็ยังคงดีไซน์เดิมไว้นะ เพียงแต่ว่ากล่องก็จะเป็นกล่องแบบกล่องสอดนะฮะ ตามราคานะ ก็ ชื่อรุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ โลโก้แบรนด์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นรูปแบบใส่หูฟังนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรูปตัวหูฟังนะครับ รูปทรงจะคล้ายๆพวก Soundpeats Mini นะครับ เท่าที่ผมแกะมาดูนะ จะคล้ายๆทรงจะคล้ายๆ Soundpeats Mini นะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่ เน้นใช้งานทั่วๆไปมากกว่า คือมันจะไม่มี gaming mode ไม่มีระบบอะไรที่ทำให้ราคามันแพงนะครับ ก็ทำให้ตัวนี้เขาสามารถคุมราคาไว้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ก็มาดูสเปคกันนะครับ กล่องเป็นแบบนี้ก่อน แต่ผมแปลกใจนิดนึงนะครับ กล่องเนี่ยพูดจริงนะครับ ดูดีเกินราคาไปเยอะเลยนะ คือกล่องเปิดมาเนี่ยกล่องใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ทั้งๆที่หูฟังก็เล็กๆนะ งงไหม แต่พอเป็นหูฟังรุ่นแพงของเขานะ อย่างพวก Mini Pro หรือรุ่นอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่เป็นรุ่นแพงๆนะ กล่องมันจะเล็กๆนะครับ แล้วหูฟังก็จะใส่มาในตลับเลย แต่เนี่ยคือเขาจะแยกตลับกับหูฟังออกมานะครับ เปิดมาเนี่ยดูแพงมากเลย นะครับสำหรับตัวSoundpeats Free 2 Classic ตัวนี้นะครับ ก็แกะกล่องออกมานะฮะ เราจะได้อุปกรณ์ตามนี้ ก็คือมีหูฟังนะครับ 2 อัน ตลับ 1 อันนะครับ แล้วก็จุกหูฟังอีก 2 ขนาดเหมือนมาตรฐานนะฮะ ก็คือให้ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่มาอยู่ในถุงนี้นะ ไซส์กลางใส่ที่ตัวหูฟัง ใส่ชาร์จ Type C สั้นๆ 1 เส้น แล้วก็คู่มือ 1 อันนะครับสำหรับสเปคตัว Soundpeats Free 2 Classic นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้บลูทูธเวอร์ชัน5.1 นะครับ ก็รองรับโปรไฟล์เสียงเป็นแบบ HFP นะครับ A2DP แล้วก็ AVRCP นะฮะ ชิปเซตตามหน้าเว็บไซต์เขาแจ้งไว้เนี่ย ก็จะเป็น Cherry 6973D4 อันนี้ผมไม่รู้จักจริงนะฮะ แต่ว่าลองเชื่อมต่อดูแล้วก็ปกติดีนะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นแบบพวก Qualcomm อะไรอย่างนี้ เข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องราคานะ support codec ของบลูทูธที่ใช้ก็คือ SBC นะครับ ระยะทำการสูงสุดประมาณ 10 เมตร ในส่วนที่ไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ในตลับเนี่ยมีความจุ 350 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนในหูฟังมีข้างละ 43 มิลลิแอมป์ไอ้ตรงนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 1.5 ชั่วโมง นะครับสำหรับการชาร์จหูฟังนะ ส่วนชาร์จตัวตลับใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ซ็อกเก็ตใช้แบบ USB-C นะครับในการชาร์จใช้งานต่อเนื่องรวมแบตเตอรี่ในตลับประมาณ 30 ชั่วโมงนะครับสเปคเขาแจ้งไว้เท่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังกันเลยดีกว่า ตัวหูฟังนะครับตลับเนี่ยต้องบอกว่ามีความคล้าย Mini Pro อยู่พอสมควรนะผมมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหยิบให้ดู คือจริงๆแล้วอันนี้นะครับอันนี้เป็น Mini Pro HS นะครับเห็นไหมฮะ เขาก็คงดีไซน์เดียวกันไว้นะครับเกือบจะใส่เคสด้วยกันได้เลยมั้งเนี่ยผมว่าแต่ว่าตัวนี้มันจะอ้วนกว่าหน่อยนึงนะสำหรับ Free 2นะเพราะตัวหูฟังมันใหญ่กว่านิดนึงนะครับแต่ว่า layout หน้าตาหูฟังเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับราคา 2-3 พันกับราคาไม่กี่ร้อยนะครับก็จะหน้าตาแบบนี้แหละนะครับดีไซน์เนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีนะ สำหรับเรื่องดีไซน์เพราะว่าเขาก็อิงแบบจากรุ่นพี่มานะครับมันเป็นรุ่นที่ราคาไม่สูงนะรุ่นนี้แต่ผมว่างานการผลิตเขาก็ไม่ได้แย่ลงไปเท่าไหร่นะฮะก็เริ่มจากด้านหน้ากันเนี่ยตัวตลับเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำด้านทั้งตัวสีดำแบบกึ่งด้านกึ่งเงาคือเป็นเนื้อพลาสติกนะครับโดยที่ไม่ได้ทำสีมานะแต่ว่ามันเก๋ตรงนี้เห็นไหมครับเขาทำเป็นลายไว้นะครับเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเหมือนมันเป็นหนังอะนะครับคือลายพลาสติกเนี่ยมันจะเป็นลายแบบเดี๋ยวนะผมซูมให้ดูเลยดีกว่า ประมาณเนี้ยเห็นไหมฮะ มุมนี้เดี๋ยว คือเขาจะทำให้มันเหมือนมีหนังหุ้มไว้นะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่หนังหรืออะไรนะครับมันก็เป็นพลาสติกนี่แหละแต่ว่าก็ทำลายเหมือนหนังๆไว้นะครับมีเส้นคัตเอาต์ตรงนี้นะครับสำหรับช่วงเปิดฝานะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีไฟแสดงสถานะสำหรับบอกว่าชาร์จหูฟังอยู่แล้วก็เวลาเราเสียบชาร์จตัวตลับไฟตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับเขาก็มีคั่นเส้นตรงกลางไว้แก้เลี่ยนนะครับแบบนี้นะคือทำแบบไม่ได้เป็นลายหนังทั้งตัวนะครับมีคัดเส้นเนี่ยไว้นะครับเป็นเส้นสีดำด้านๆพาดทั้งตัวเลยแบบนี้นะครับเรียบๆไม่มีอะไรในส่วนของด้านหลังนะครับตำแหน่งบานพับก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ ด้านตรงด้านหลังตรงบานพับนี่นะครับก็พิมพ์ยี่ห้อของตัวเองไว้ว่า Soundpeats นะครับเป็นการแกะร่องลงไปนะครับไม่ใช่การสกรีนนะใช้ไปก็ไม่ลอกนะครับแล้วก็ซ็อกเก็ตที่ใช้ชาร์จตัวตลับเป็นแบบ USB-C เสียบตรงนี้นะครับตัวตลับก็ไม่มีปุ่มอะไรใดๆเลยมีแค่ช่องชาร์จตรงนี้แล้วก็ไฟสถานะตรงนี้นะครับเปิดตลับขึ้นมานะฮะด้านในเนี่ยจะมีหูฟังอยู่นะครับ ในฝาด้านบนเนี่ยผมว่าตรงนี้เขาก็ทำดีนะคือถึงเป็นรุ่นราคาไม่แพงนะแต่ว่าเขาก็ยังใส่ insert ข้างในมาให้นะครับเป็นเหมือนฝาอีกชั้นหนึ่งสีเทาอยู่ด้านในนะครับทำให้มันดูไม่แบบโล่งๆเหมือนบางยี่ห้อนะที่ปล่อยหลวมๆไปเลยคือมันไม่มีผลอะไรนะแต่ว่ามีมันดูสวยกว่านะครับ จากนั้นผมหยิบหูฟังออกมานะครับ ก็ตัวหูฟังจะอยู่ในตลับนะครับซ็อกเก็ตตามตำแหน่งการชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้นะ เวลาชาร์จหูฟังก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับมันจะทำการชาร์จเองนะครับก็จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ความไม่ร่วงนะครับเป็นหูฟังก็จะอยู่ในตลับด้วยระบบแม่เหล็ก นะครับ ทีนี้หยิบตัวหูฟังมาดูกันตัวหูฟังเนี่ยมันมีความคล้าย Soundpeats Mini แหละนะครับแต่ว่ามันจะใหญ่กว่าติดหนึ่งนะครับคือตัว Soundpeats Mini มันจะเล็กกว่านี้แต่ไม่ได้เล็กกว่ามากนะถามว่าจริงๆแล้วใช้งานมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต่างกันนะในส่วนของขนาดเนี่ยเพียงแต่ถ้าเอามาเทียบกันเนี่ยตัวนี้มันจะดูใหญ่กว่า Soundpeats Mini เล็กน้อยจุกน่าจะใช้ด้วยกันได้นะครับในส่วน faceplate ก็ทำเป็นโลโก้ Soundpeats มาตรฐานนะครับเป็นตัว S แบบแหว่งไปหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นรูปเหมือนโล่นะครับคล้องไว้นะครับเป็นสีเงินนะตรงนี้เป็นส่วนของไฟสถานะนะครับเขาก็จะมีตะแกรงปิดด้วยไฟมันจะอยู่หลังตะแกรงตรงนี้สวยดีนะครับ มี2ด้านนะ แล้วก็ในส่วนของ Contact Charge ก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบหูฟังราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ชอบเบสนะครับ ก็ตัวนี้ก็เท่าที่ผมลองฟังดูคร่าวๆ เดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีตอนเลิกนะ แต่ว่าบอกเลยว่าเบสเนี่ย ปุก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 เลยทีเดียวนะครับ คือเบสเยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเทียบกับรุ่นอื่น แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าผมรู้สึกยังไงเวลาฟังเทียบกันแล้วนะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดหูฟังภายนอกเนี่ยก็จะประมาณนี้มันไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ ก็หูฟัง TWS พื้นฐานนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีฟังก์ชัน Gaming Mode นะครับ ไม่ได้มีการตัดเสียง ไม่มี SBC ไม่มีอะไรเลย คือเขาทำมาให้มันเรียบง่ายเพื่อควบคุมราคาให้มันถูกที่สุด โดยที่ยังใช้งานได้ดีตามมาตรฐาน Soundpeats นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนการใช้งานทั่วๆไปนะครับและการเชื่อมต่อแล้วฟังก์ชันควบคุมต่างๆนะ ซึ่งก็เหมือนเคยนะครับ ในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อเนี่ย ผมจะทำละเอียดเหมือนกับว่าท่านไม่เคยใช้หูฟังแบบนี้มาก่อนเลยนะครับสำหรับท่านที่ ใช้งานหูฟังแบบนี้เป็นอยู่แล้วตรงส่วนนี้ก็กล้าข้ามไปเลยก็ได้นะครับ มันไม่มีอะไรนะ ถ้าใช้เป็นอยู่แล้วนะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งซื้อมานะครับ อาจจะเป็นหูฟังรุ่นนี้รุ่นแรก หรือว่าเพิ่งเคยดูคลิปของผมมาครั้งแรกนะครับ หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าใช้งานไม่เป็นลองทำตามนี้นะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับ จะสอนตั้งแต่เบสิกเลย ก็อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นนะ ซื้อมาปั๊บนะครับ ให้เอาไปชาร์จก่อนนะครับสำหรับหูฟังเนี่ย ผมแนะนำที่ 10-15 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้น ระบบชาร์จภายในตัวมันด้วย แล้วก็เป็นการ check up เบื้องต้นด้วยว่าระบบชาร์จอะไรเงี้ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ จะได้ไปต่อที่step ต่อไปได้เลยนะครับ โดยที่ของรุ่น Free 2 Classic นะครับ มันจะไม่มีสติ๊กเกอร์คั่นขั้วอะไรมานะครับ เพราะว่าตอน แกะออกมาจากกล่องเนี่ยตัวหูฟังเนี่ยเขาจะใส่อยู่นอกกล่องนะครับ ก็ให้เราทำการเอาตัวหูฟังสองข้างเนี่ยใส่เข้ามาในตลับให้มันอยู่แบบนี้นะครับ มันเป็นแม่เหล็กนะใส่ไปมันดูดของมันเองนะครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปเสร็จนะครับ เราก็เอาสาย Type C นะครับ โทษที สาย Type C ถ้าไม่มีก็ใช้ที่เขาให้มานะครับ ถ้ามีอยู่แล้วก็เอาเสียบเข้าไปแล้วทิ้งไว้ก่อนนะครับ สัก 15 นาทีแล้วกันนะครับ เป็นการชาร์จแบตเบื้องต้นรวมถึงให้ตัวตลับอ่ะมันได้ทำการชาร์จแบตที่หูฟังด้วยนะครับ แล้วเราค่อยมาเชื่อมต่อกันนะครับ ทีนี้วิธีการเชื่อมต่อหลังจากที่ชาร์จแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดหน้าเมนูบลูทูธอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมขึ้นมานะครับ จะเป็น iPad ก็ได้ iPhone ก็ได้ โทรศัพท์ Android ก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ก็ทำการเปิดหน้าบลูทูธขึ้นมาจากนั้นนะครับ เปิดฝาตลับนะ แล้วก็หยิบหูฟังออกมาสองข้างพร้อมกันให้สังเกตไฟสถานะตรงนี้เห็นไหมครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะถ้าครั้งแรกนะ บางทีมันจะกระพริบแดงแดงแดงขาวๆเนี่ยสองครั้งก่อนนะครับสองข้างก่อน รอสักครู่หนึ่งนะครับ จนตัวหูฟังมันเชื่อมต่อกันเองสังเกตว่ามันจะอยู่ใน state นี้นะครับ ก็คือมีสีแดงข้างเดียวที่กระพริบ ข้างนี้มันจะไม่กระพริบแล้ว เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับข้างนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ไปดูที่รายชื่อที่ตัวอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อมันจะขึ้นรายชื่อมานี่นะครับ Soundpeats Free 2 Classic ผมก็กดเชื่อมต่อ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จนมันเชื่อมต่อเสร็จไฟแดงเนี่ยมันจะหยุดกระพริบแบบนี้นะครับ อย่างนี้เห็นไหมฮะก็เป็นอันว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัวหูฟังก็จะพร้อมใช้งานแล้วสำหรับท่านที่ต้องการใช้ด่วนเลยนะครับ เชื่อมแค่นี้เอาไปใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ เวลาเปิดปิดเครื่องนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยมันจะทำการเปิดเครื่องอัตโนมัติเมื่อเราหยิบออกจากตลับนะครับ แล้วก็ทำการปิดเครื่องอัตโนมัติเมื่อเก็บใส่ตลับมันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสมมุติว่ามันเชื่อมต่ออยู่แบบนี้นะครับ ผมสามารถเอาหูฟังไปใช้ได้เลย ทีนี้พอผมใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ผมต้องการจะปิดเครื่องผมก็แค่ใส่เก็บเข้าไปแบบนี้ โบะเข้าไปนะครับ สังเกตว่าให้ไฟแดงมันขึ้นแบบนี้นะครับสองข้างนะก็คือมันชาร์จบางทีเราบิดไม่ตรงเหลี่ยมมันก็ไม่ชาร์จมันก็จะไม่ตัดเห็นไหมครับว่ามันก็จะหยุดเชื่อมต่อไปเอง ไม่ต้องทำการเปิดปิดอะไรแต่อย่างใดนะครับ สามารถออกจากหน้านี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปถ้าจะใช้งานนะ เราก็แค่หยิบมันออกมาอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวหูฟังมันจะทำการเชื่อมต่อกันเองนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปเชื่อมต่อกับ ตัวอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่เป็นอันเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าสถานะจะเป็นแบบนี้ไฟตรงนี้ไม่กระพริบแล้ว แล้วก็ไฟตรงนี้ก็ไม่กระพริบโทษนะครับรายชื่อเชื่อมต่อก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันใช้งานนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น Soundpeats รุ่นเล็กนะ Free 2 Classic เนี่ย แต่เรายังได้ฟังก์ชันการสั่งงานครบถ้วนตามสไตล์ Soundpeats เลยทีเดียวนะครับ ผมจะไปเร็วๆเลยแล้วกัน โดยเริ่มจากการแตะ1ครั้งนะครับ สวิตช์เป็นระบบสัมผัสนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ แตะ ตำแหน่งสัมผัสก็คือตำแหน่งที่เป็นโลโก้ตัว S เนี่ยแหละ แปะลงไปตรงรูปโล่นี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะแปะตรงไหนก็ได้ใช้สั่งงานได้หมดนะครับ โดยที่การแตะ1ครั้งนะครับที่ข้างขวานะจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ แตะ1ครั้งที่ข้างซ้ายจะเป็นการลดเสียงนะครับ แตะ2ครั้งนะครับที่หูข้างใดก็ได้ทำงานแบบเดียวกันนะครับ แตะ2ครั้งก็คือ การเล่นเพลงและหยุดเพลงแล้วก็การรับสายและวางสายนะครับ ในกรณีที่ เราใส่หูฟังอยู่ต้องการหยุดเพลงนะครับ เราก็แตะ2ครั้งนะ ต้องการเล่นต่อเราก็แตะ2ครั้งนะครับ ในขณะนั้นถ้ามีสายเข้ามาเราแตะ2ครั้งก็จะเป็นการรับสายนะครับ การแตะ2ครั้งเนี่ยหูซ้ายหูขวาสั่งงานเหมือนกัน ก็คือแตะ2ครั้งเพื่อ enter มันนั่นเองว่างั้นเถอะก็คือเป็นการ play pause แล้วก็รับสายด้วยวางสายด้วยนะครับ ในส่วนของการแตะ3ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้ voice assistant นะครับสำหรับรุ่นนี้3ครั้งนะครับที่หูซ้ายและหูขวาก็จะฟังก์ชันเหมือนกัน ก็คือเราสามารถเรียกใช้พวก voice assistant ต่างๆ อย่าง Siri หรือ Google Assistant ได้จากหูซ้ายและหูขวาเลยโดยการแตะ3ครั้งนะครับ มันจะเป็นการเรียกใช้ voice assist นะครับ แล้วก็การแตะค้างไว้ 1.5 วินาทีนะครับ ในข้างขวาจะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้า ในข้างซ้ายก็จะเป็นการย้อนเพลงกลับ นะครับ เท่านี้เองไม่มีอะไร ส่วนการปฏิเสธสายก็คือถ้าสายเข้ามานะครับ เราไม่อยากรับสายนี้ก็แตะค้างไว้ 2 วินาทีจะเป็นการปฏิเสธสายนะครับ มีเท่านี้เลยนะครับ ก็ รายละเอียดสำหรับฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาถึงส่วนสรุปกันตัว Free 2 Classic นะครับผม มันออกมาสักพักก็แหละผมสั่งมาสักประมาณสัปดาห์แล้วนะครับก็นั่งเล่นกับมันอยู่เนี่ยก็ชอบเหมือนกันนะคือต้องบอกว่าตอนแรกที่มาเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากเนื่องด้วยความที่มันเป็นรุ่นเล็กของเขาว่างั้นเถอะนะครับก็รู้สึกว่า ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากนะครับแต่ทีนี้พอมาลองฟังเนี่ยคือผมว่ามันก็ทำได้ดีอยู่ในเกณฑ์ของหูฟังราคาช่วงก่อน1,000 บาทแล้วกันนะครับคืออย่างเอาไปเทียบกับรุ่นพี่เขาเองเนี่ยสมมติว่าเราไปเทียบกับอย่าง Soundpeats Mini ก็ได้นะครับผมบอกเลยว่ามินิเสียงดีกว่านะครับยิ่งพวก Mini Pro อะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับรายละเอียดเสียงอะไรต่างๆมันดีกว่านะฮะแต่ในส่วนของเบสนั้นนะครับมีความคล้ายกันมากเหมือนกับเป็น signature ของทางบริษัท Soundpeats ไปแล้วว่าเบสเนี่ยเขาจะเยอะๆแล้วก็มาเป็นลูกๆประมาณนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หูฟังรุ่นถูกอย่าง Free 2 Classic ไปจนถึงรุ่นแพงๆเลยเบสจะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าถ้าฟังเพลงทั่วๆไปหรือว่าใช้งานแบบทั่วๆไปสำหรับ YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันมากนะครับเพียงแต่ส่วนที่ผมสังเกตได้ชัดๆจริงๆจะเป็นช่วงกลางแหลมมากกว่าซึ่งหลายๆรุ่นที่เป็นรุ่นพี่เขาน่าจะทำได้ดีกว่านะครับมันโปร่งแล้วมันก็เปิดกว่านะครับแต่ว่า สำหรับการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็แน่นอนแหละด้วยความที่มันเป็นรุ่นราคาประหยัดนะมันก็ตัดฟังก์ชันบางอย่างออกไปซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะใช้เช่นอย่าง Gaming Mode นะครับเป็นการลด delay นะครับหรือว่า chipset รุ่นนี้ก็อาจจะเป็นแค่บลูทูธ 5.1 นะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานนะในความรู้สึกผมเพียงแต่ว่าเวลาเราอ่านสเปคแล้วมันดูเป็นรองเท่านั้นเองนะครับเพื่อ ทำให้ราคามันถูกลงนะครับ ถ้าแนะนำนะผมมองว่าถ้านี่เป็นหูฟังบลูทูธตัวแรกๆนะครับสำหรับท่านที่จะซื้อใช้นะ แล้วก็อยากได้แบรนด์ที่มันดูแบบมีมาตรฐานหน่อยนึงนะครับอาจจะเบื่อ HOCO เบื่อ Remax เบื่ออะไรอย่างนี้ไปแล้วนะครับก็อาจจะอยากซื้อยี่ห้อ Soundpeats นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เท่าที่เห็นมันก็จะราคาแพงกว่านี้นะแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นน้องเล็กของเขาซึ่งคุณภาพก็ไม่ได้เล็กตามไปเลยนะครับคือถือว่าจริงๆถ้ามองแค่ความคุ้มคุ้มกว่ารุ่นแพงอีกเพราะมันไม่ได้ด้อยกว่าเยอะนะครับใช้งานทั่วๆไปเนี่ยแต่ว่า ราคามันถูกกว่าเยอะนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนรุ่นนี้เนื่องจากมันไม่มีระบบ SBC หรือว่าอะไรพวกที่ตัดเสียงรบกวนก็แน่นอนนะครับเสียงไมโครโฟนในการใช้สนทนาเนี่ยมันจะชัดสู้รุ่นพี่ๆเขาไม่ได้แต่มันใช้งานได้ปกตินะผมเทียบงี้ดีกว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์เดียวกับพวก Mi Buds 3 Lite อะไรประเภทนี้นะครับก็น่าจะเป็นหูฟังที่เป็นคู่แข่งกันในตลาดโดยตรงนะคือราคาก็อยู่ใกล้ๆกันประมาณ 600-700 บาทราวๆนี้นะครับก็คุณภาพก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละถ้าให้คะแนนเสียงนะครับผมว่า Soundpeats Free 2 Classic เสียงดีกว่านะครับคือยิ่งสายเบสเนี่ยชอบแน่นอนนะครับดุ่มๆมาเลยนะครับในขณะที่Mi Buds 3 Lite ก็จะไปเด่นกว่าเรื่องไมโครโฟนก็ลองเลือกเอาดูนะครับมันดีทั้งคู่นะสำหรับช่วงราคาแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ถ้าเน้นฟังเพลงอาจจะเลือกตัว Soundpeats Free 2 Classic ก็ได้นะครับมันฟังเพลงสนุกกว่า นะครับในส่วนของการใช้งานอื่นๆก็ทั่วไปนะเพราะว่ามันไม่มี Gaming Mode ไม่มีตัดเสียงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นหูฟังที่ค่อนข้างมินิมอลนะครับคือเน้นแค่แบบ ใช้งานทั่วๆไปเลยสำหรับมนุษย์ออฟฟิศหรือว่าคนขึ้นรถไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยนะครับที่แบบต้องการหูฟังสักชุดราคาไม่สูงมากนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชันสั่งงานได้ครบถ้วนนะอาจจะใช้งานแค่ดูหนังฟังเพลงคุยโทรศัพท์บ้างนะครับเหมือนติดกระเป๋าไว้เผื่อต้องใช้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าถ้าเอาไปเล่นเกมเนี่ยน่าจะเล่นเป็นอย่างน้อยน่าจะเป็นรุ่นมินิหรืออะไรอย่างนี้มากกว่านะครับมันมีพวก gaming mode นะ ลด delay time นะครับเวลาเล่นเกมถ้าเนี้ยเล่นเกมอาจจะมี delay ในจอค่อนข้างเยอะนะครับก็สำหรับความเห็นผมก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของราคานะครับ Soundpeats Free 2 Classic นะครับเข้าใจว่าจะหาซื้อกันได้ผมบอกไปติดไปทางแพงเลยแล้วกันนะไม่เกิน700 บาทนะครับไม่เกินจากนี้แน่นอนถูกกว่านี้แน่ๆแต่ถูกกว่าเท่าไหร่แล้วแต่ว่าซื้อกับใครซื้อที่ไหนตัวแทนอะไรนะครับมันมีหลายตัวแทนหลายที่เหลือเกินนะครับก็ราคาอยู่แถวๆนี้แหละแต่ว่าไม่เกินจาก700แน่นอนส่วนใหญ่ก็ถูกกว่านี้แหละแต่ว่าถูกกว่าเท่าไหร่ก็ลองดูกันเอานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Soundpeats Free 2 Classic นะครับก็เช่นเคยนะฮะถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะแล้วก็ช่องทางออนไลน์เรามี Shopee นะครับซึ่งก็จะคอยอัพสินค้าเข้าไปทุกวันทุกวันนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับลองกดเข้าไปดูไปเยี่ยมชมร้านกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ